เมื่อวานเป็นแม่หมอวันนี้เป็นแม่ซันนะ นี่พาแม่มาโบท็อกฟิลเลอร์ ตอนนี้หมอกำลังฉีดยาชาอยู่ค่ะ อ่ะเหมือนกัน แม่เจ็บไหม แม่ต้องไม่เจ็บนะ แม่ไม่เจ็บใช่ไหม วันนี้คนไข้เยอะมากหมอผมยุ่งเลย วันนี้หมอสวยเนาะ
สวยทุกวัน
สวยทุกวันด้วย พูดดังๆนะเสียงไม่เข้าไมค์
เสียงไม่ค่อยดี
เสียงไม่ค่อยมีด้วย ตอนนี้พอสก่อนดีกว่า เพราะว่าเป็นการลงยาชาเฉยๆ การพรุ่งนี้คุณมาสิทธิจะมาถ่าย นี่ตอนนี้อัดฟิลเลอร์เข้ามาแล้วนะคะ เติมร่องแก้ม มันมหัศจรรย์มากอะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลย แม่ยังไม่ได้ร้อยไหมนะเนี่ย งั้นฝ้าจะหายไป นี่เราไม่ได้ยินเสียงหมอเพราะหมอป่วย ก็ต้องงัดเป็นใบพัดใบพัดอย่างนี้นะคะ เพื่อให้กระจายตัวฟิลเลอร์เข้าไปในร่องแก้ม เสร็จแล้วเดี๋ยวเด็กลงเลยอะ พี่กล้วยบอกชอบมากอะมีคนทักอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นางจะมาร้อยไหมเดี๋ยวนี้เลย
จริงปะ
เออ นางถามว่าเดี๋ยววันนี้นางไปส่งแม่นางทำบุญ เหมือนเมื่อวานเราอัดกันนานไงสิบกว่านาที มันไม่ให้อัพว่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
ยังค่ะขอเติมอีกนิด
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็อีกข้างหนึ่งพอสก่อนดีกว่า